ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวรรณกรรมท้องถิ่น ความหมายของวรรณกรรมท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่น หมายถึง วรรณกรรมที่แต่งขึ้นหรือเผยแพร่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆของไทย ซึ่งมีทั้งที่ถ่ายทอดด้วยปาก คือ เล่าหรือขับร้องเป็นเพลง เรียกว่า วรรณกรรมมุขปาฐะ และที่ถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือบันทึกเอาไว้ เรียกว่า วรรณกรรมลายลักษณ์ ซึ่งวรรณกรรมลายลักษณ์นี้แต่งเป็นรูปแบบของร้อยแก้วหรือร้อยกอง ผู้แต่งส่วนใหญ่เป็นคนในท้องถิ่น เขียนหรือเล่าเพื่อสื่อเรื่องราวความคิด ความรู้สึกกับคนในท้องถิ่น ถ้อยคำภาษาที่ใช้จึงเป็นภาษาท้องถิ่น โดยทั่วไปสามารถแบ่งวรรณกรรมท้องถิ่นออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ตามถ้อยคำภาษาที่ใช้ได้เป็นสี่กลุ่ม คือ วรรณกรรมภาคกลาง ใช้ภาษาไทยกลาง วรรณกรรมล้านนา ใช้ภาษาไทยถิ่นเหนือ วรรณกรรมอีสาน ใช้ภาษาอีสาน และวรรณกรรมภาคใต้ ก็ใช้ภาษาถิ่นใต้ หากเป็นวรรณกรรมลายลักษณ์ที่เขียนขึ้นในสมัยก่อน ก็มักใช้ตัวอักษรที่ใช้ในท้องถิ่นด้วยเช่นกัน วรรณกรรมท้องถิ่นบางเรื่องอาจมีที่มาหรือได้รับอิทธิพลบางส่วนมาจากวรรณกรรมท้องถิ่นอื่น ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน และมีขนบธรรมเนียมประเพณีและภาษาคล้ายคลึงกัน นอกจากนี้ยังอาจพบวรรณกรรมท้องถิ่นในกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยโบราณ หรืออพยพเข้ามาภายหลังในแต่ละภาคของประเทศไทย เช่น ในภาคเหนือมีวรรณกรรมของกลุ่มคนไทยลื้อ ไทยเขิน และไทยใหญ่ ในทางอีสานใต้มีวรรณกรรมของกลุ่มชนที่พูดภาษาส่วย ในภาคใต้มีวรรณกรรมของกลุ่มชนที่นับถือศาสนาอิสลาม และในภาคกลางมีวรรณกรรมของกลุ่มชนที่พูดภาษามอญ ไทยโซ่ง และไทยพวน ลักษณะของวรรณกรรมท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาแบบมุขปาฐะ คือเป็นการเล่าสืบต่อกันมาปากต่อปากและแพร่หลายกันอยู่ในกลุ่มชนท้องถิ่น วรรณกรรมท้องถิ่นเป็นแหล่งข้อมูลที่บันทึกข้อมูลด้านขนบธรรมเนียม ประเพณีของกลุ่มชนท้องถิ่น อันเป็นแบบฉบับให้คนยุคต่อมาเชื่อและปฏิบัติตาม วรรณกรรมท้องถิ่นมักไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง เพราะเป็นเรื่องที่บอกเล่าสืบต่อกันมาจากปากต่อปาก วรรณกรรมท้องถิ่นมักจะใช้ภาษาท้องถิ่น ลักษณะถ้อยคำเป็นคำง่ายๆ สื่อความตรงไปตรงมา และมักใช้เพื่อสนองความต้องการของกลุ่มชนในท้องถิ่น เช่นเพื่อความบันเทิง เพื่ออธิบายสิ่งที่คนในสมัยนั้นยังไม่เข้าใจ เพื่อสอนจริยธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม และศาสนา